ขอเจริญพรไม่มีใครรักเราทั้งหมดหรอกโยมคนรักก็เท่าผืนหนังคนชังก็เท่าผืนเสือ่อไม่มีใครมองเราดีทุกคนหรอกโยมต่อให้เราเดินบนน้ําได้เขาก็จะว่าเราว่าที่เราต้องเดินบนน้ําเนี่ยก็เพราะเราวหวยน้ําไม่เป็นใช่ไหมล่ะต่อให้เรามีล่มคนที่ไม่รักเราเขาก็เลือกที่จะเดินตากฝนไปกับคนที่เขารัก ล่มของเราจะไม่มีความหมายอะไรหรอกโยมเพราะเขาไม่ได้รักเราฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่เดินบนน้ําได้อุปมาได้ว่าใจของโยมประเสริฐแล้วใจของโยมดีแล้วเมื่อใจเราประเสริฐใจเราดีแล้วเขามาว่าเราเป็นคนเลวเราก็ไม่จําเป็นที่จะต้องด่าเขาเป็นการพิสูจน์ความเลวของเราว่าเรายังเลวอยู่นะด้วยการกระโดดลงไปไว่ายน้ําให้เขาดูว่านี่ฉันว่ายน้ําเป็นเห็นไหม,มไอุปมาดังว่า ไม่จำเป็นที่